สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวรักเกษตรชาวรักงัวทุกท่าน มื้อนี้สบายดีฟาร์มกับมาพบกับพ่อกับพี่น้องคือเก่าหั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อมีคลิปวิดีโอด้านใดสิได้เด้งให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อ น้ำตาล มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องงัวนี่แหละพี่น้อง งัวที่ เฮา งัวแม่ลูกอ่อนนี่ มันเป็นหยังคือจ่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ราคางัวมันสิกระเตี้ยงขึ้นบ่ ราคางัวตอนนี้ อยู่ณจุดใด แล้วก็หน้าฝนเฮานี่ เฮาสิมีวิธีเฮ็ดจั่งใดงัวค่อยสิอ้วน ค่อยสิสมบูรณ์เพราะว่าบ่ได้ลงไปย่างแปลงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีฟาร์มกะ มาพบมาพ้อกับพี่น้องมื้อนี้กะสิมาเว้าเรื่องงัว กระแสว่างัวสิขึ้นบ่ ก็มีกระแสมาพี่น้องว่างัวสิขึ้นเด้อจ้ะเด้อ อีกประมาณในสามเดือนนี่แหละ ก็สิบ่ตกต่ำคือตอนนี้นะแหม แต่ว่าตอนนี้น่ะตกต่ำแต่ว่ามีผู้มาซื้องัวเด้อพี่น้อง หลายประเทศที่มาซื้องัว เวียดนามเขมร มาเลเซีย ซาอุก็สิเข้ามาจีน อีกพี่น้อง นายทุนจีนอีก จีนเพิ่นก็สิมาซื้อแต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีอยู่สามประเทศก่อน ก็คือเวียดนาม เขมร แล้วก็ มาเลเซียที่มาซื้ออยู่ตอนนี้ เอาบ่อั้นพี่น้อง ตัวผู้แห้งบ่อั้นตัวผู้นี่ ตัวแม่ก็บ่อั้นขอแค่อ้วนเด้อ คันพี่น้องอยากขายตอนนี้ เพิ่นสิมีอยู่ตลาดไชยวานตลาดวารินชำราบ แต่ว่าพ่อค้านายฮ้อยนี่เพิ่นก็มาหาตะเวน ตะเวนซื้อได้พี่น้อง นายฮ้อยตะเวนซื้องัวถูกนายฮ้อยก็ซื้อยากอยู่เด้พี่น้อง นายฮ้อยซื้อไปนี่ก็ ซื้อในราคาแพง จากเกษตรกรแพงขึ้น ตัวละพันสองพันผู้เด้พี่น้อง แพงขึ้นเพราะว่าคันเจ้าบ่ซื้อแพงขึ้น ไทยไทยที่ว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวก็บ่ขายให้เด้ พ่อค้าเพิ่นก็นายฮ้อยเพิ่นก็อยู่บ่ได้เพิ่นก็ต้องขึ้นราคาให้ เพราะว่าเพิ่นสิเอาไปส่งให้ อ่านายห้างหรือว่าเพิ่นสิเอาไปส่งให้ประเทศเวียดนาม ประเทศเขมร เวียดนามเขมรแล้วก็ อ่ามาเลเซียเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ซื้อไปในราคาแพง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนี่ก็บ่ขายให้เพิ่นเด้พี่น้อง เพิ่นก็เลยต้องเพิ่มราคาขึ้นให้เกษตรกรประมาณตัวละพันหรือสองพัน เพราะว่าเพิ่นเป็นนายฮ้อยเพิ่นเพิ่น เป็นอาชีพของเพิ่นที่เพิ่นสิต้องหาซื้องัวนำคอก แล้วก็เอางัวนี่ไปปล่อย ให้หรือว่าให้นายห้างเนาะค่ะเนาะ นายฮ้อยนายห้างล่ะซื้อนำกัน บางคนก็นายฮ้อยก็ซื้อกับนายฮ้อยนายห้างก็ซื้อกับนายห้าง นายหานายห้างนี่มาซื้อกับนายฮ้อยจังซี่แหมพี่น้อง นายฮ้อยก็ซื้อต่อกันไปแล้วก็ไปขายนายห้างต่อ คันสถานการณ์ยังดีอยู่ตอนนี้ต่างประเทศเขามา อยู่ตอนนี้เนาะ มันก็สิราคามันก็สิกระเตียงขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องเฮาก็เลยคาดการณ์ว่าอีกสามเดือนมันสิขึ้น มันก็สิบ่ลง ปานนี้จังไงสิแม่พี่น้อง เลี้ยงไปซะก่อนพี่น้องเลี้ยงไปซะก่อนคันเฮาปล่อยคอกปล่อย ปล่อยคอกถิ่มไว้มันก็ถิ่มไปซื่อๆ คันพี่น้องเคยเลี้ยงพี่น้องก็เลี้ยงไว้จักตัวสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามันปล่อยออกยังบ่ได้ราคามันยังถูกอยู่ ก็ เลี้ยงไปซะก่อนพี่น้อง เพราะว่า ตึงราคาไว้ในเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ย คาดว่าผู้เชี่ยวชาญเพิ่นก็บอกว่ามันสิขึ้น ผู้เชี่ยวชาญหรือว่านายฮ้อย หรือว่าคนที่เลี้ยงงัวมาเก้าปีสิบปีเพิ่นก็รู้ว่ามันสิขึ้นจังซี่แหมพี่น้อง เพิ่นก็เลย มีการถ่ายทอดออกมาว่าให้เฮาเลี้ยงไว้ก่อนแต่ว่าเฮาก็จะเพิ่มขายหมด ถ้าเฮาขายหมดพี่น้อง เวลาตอนซื้อมันซื้อแพงเด้พี่น้องเวลาตอนขายนี่ เวลาตอนขายเนี่ยมันได้ถูกแต่ว่าสิไปซื้อใหม่มาเลี้ยงอีกคิดว่าอยากเลี้ยงอีกงัวขึ้นอยากเลี้ยงอีก มันบ่มีเงินซื้อเด้บัดนี้พี่น้อง ขายมาแล้วก็ซื้อผงชูรสน้ำปลาหมดเด้บัดนี้อืม ส่งก่อสูงก่อสัวไปแล้วพี่น้องผู้ใดเพิ่นมีโครงก่อสูงก่อสัวก็รู้อยู่ดอกว่าภาระของเพิ่นทุกคนก็มีอยู่ดอก แต่ว่า เฮาก็อย่าขายถิ่มหมดนั่นแหมพี่น้อง คันเฮาขายหมดนี่ขายถูกๆไปนี่มันขายถิ่มขายทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอราคาก็รอเบิ่งก็รอเบิ่งอีกจักสามเดือนพี่น้องมันบ่โดนดอก แล้วบัดนี้ การที่งัวที่เฮาขังคอกเนี่ยมันเป็นหยังคืออ้วนมันเป็นหยังคือจ่อยจังซี่แหม เฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิอ้วน ตอนเช้ามานี่หน้าฝนงัวบ่มักกินน้ำสบายดีฟาร์มก็ สิเอาน้ำนี่ ใส่เกลือพี่น้องนี่เฮ็ดประมาณนี้ เอาน้ำใส่เกลือไว้เต็มกะละมังแล้วก็เอาลำละเอียดนี่ มาเทใส่เลยเขาก็สิกินจนหมดพี่น้อง กินจนหมด แล้วเขาก็สิอิ่มมันบ่ท้องก็สิอ่องลองแองแลงจังซี่แหม ล่องัวกินน้ำตัวพี่น้องล่องัวกินน้ำตอนเช้าเพราะว่างัวนี่บ่มักกินน้ำเด้ตอนเช้านี่ เขาก็เอาลำละเอียดนี่ล่ะล่อเขากินน้ำพี่น้องพ่อพ่อให้เขา พ่อให้งัวแม่ลูกอ่อนเฮานี่ มีน้ำหล่อเลี้ยง เขากินน้ำอิ่มแล้วเด้นี่ตัวนี้พี่น้องท้องไข่อ่องลองแองแลงหน่อยเห็นบ่ นี่ลูกเขาเนี่ยกินนมอยู่นี่ กินนมอยู่เด้นี่พี่น้องเนี่ยบ่เศร้าเด้เฮ็ดจังไดกะเฮาบ่มีคอกแยกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าลูกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ ลูกอายุเจ็ดเดือนเด้นี่พี่น้อง ลูกก็อ้วนท้วนสมบูรณ์เขาก็เฮ็ดพร้อมแล้ว ก็สิเลี้ยงไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้ก็สิเลี้ยงไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ ผู้ใดอยากมาปั่นก็มาปั่นเอาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็สิ เลี้ยงไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์คือกันตัวนั้นก็เลี้ยงไว้เป็นพ่อพันธุ์ งัวผู้นี่ราคาดีเด้อพี่น้องช่วงนี้งัวออกมาเป็นตัวผู้อย่าเสียใจเด้อค่ะเด้อ ออกมาเป็นตัวแม่เนี่ยขายบ่ได้แพงไว้แต่เลี้ยงตัวแม่นบ่ พอได้ปล่อยตัวผู้นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าตัวผู้ตัวนี้เฮาสิจงไว้ซะก่อน เฮามันสูงดีก็ได้จงไว้ตัวนี้ก็อ้วนอยู่แต่ว่า อ้วนแต่ว่ามันหังบ่แม่นอ้วนสูงอะนะก็เลยอยากได้ตัวสูงไว้ นี่แหละเฮาก็ เอาฟางให้กินเด้อพี่น้องตื่นมาเนี่ยเอาฟางให้กิน ให้กินน้ำให้กินน้ำ เกลือแล้วก็ ล่ำละเอียดแล้วก็เอาเอาฟางให้กินพี่น้อง เอาฟางให้กินก็ต่อด้วยหญ้าที่เฮาตัดมานี่แหละ หญ้าก็บ่ได้กินหลายดอกพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เวลาตัดก็น้อยเฮาก็ให้กินฟางล่ะส่วนหลาย ฟางเขาก็กินดีพี่น้องบ่มีเหลือหญ้าก็บ่มีเหลือฟางก็บ่มีเหลือกินหมดซุอย่างซุแนวพี่น้องงัวเป็นลูกอ่อนมันก็สิจ่อยแน่เนาะจ้ะเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อเพื่อสบายดีฟาร์ม มีคลิปวิดีโอด้านใดก็สิได้เด้งให้เบิ่งกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ตัวนางนี่ก็ให้อยู่ผู้เดียวพี่น้อง ปล่อยอยู่ปล่อยได้อาทิตย์หนึงแล้ว ให้อยู่ผู้เดียวเพราะว่า นางก็บ่อยากให้ลูกกินนมปานใดเพราะว่านางจ่อยพี่น้อง เฮาก็บ่อยากให้ลูกกินนมเฮาก็ปล่อย แกไว้ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะ งัวงัวน้อยงัวใหญ่ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะงัวมีลูกอ่อนก็สิอยากจ่อยแหน่พี่น้องลูกดูดนมหลาย ถ้างัวที่ว่าเฮาสายพัฒนามาแล้วมันก็สิอ้วนขึ้นกว่านี้อยู่พี่น้อง นี่ตรงนี้สิเป็นงัวสายพัฒนา ลูก เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้อง แม่ แม่บ้านๆแม่แม่บามันไทยใหญ่ แต่ว่าลูกนี่สอดออกมาแล้วนี่ตัวนี้ก็ลูกก็สอดออกมาแล้วนี่ สายพัฒนาแล้วลูก สองตัวนี่พี่น้อง กับนางน้ำตาลนั่นแหละ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังหลายๆขอบคุณและสวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันตอนนี้แหละพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า